หน้าหมองเหมือนนอนไม่หลับ ยิ่งส่องกระจกยิ่งไม่มั่นใจ บำรุงด้วยครีมทาหน้าตราม้าลาย ยาสีฟันสมุนไพรไทยใบข่อย ลดกลิ่นปาก ลดแบคทีเรียในช่องปาก ฟันไม่ผุ เย็นสดชื่นด้วยสมุนไพรไทยแท้ ต้องยาสีฟันสมุนไพรใบข่อย
พี่สมพงษ์รู้ไหมคะ การฟังโฆษณาควรฟังอย่างไร 1. ตั้งใจฟัง 2. จับใจความสำคัญได้
คำตอบคือ 2. จับใจความสำคัญได้
มาฟังคลิปลดความอ้วนกันค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะต้องเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะกับตนเองนะคะการออกกำลังกายทุกๆอย่างนั้นไม่ใช่เหมาะกับทุกคนนะคะวิธีการเลือกก็คือดูว่าร่างกายเรานั้นเหมาะกับการออกกำลังกายประเภทไหนยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคนที่มีอาการเข่าเสื่อมก็ไม่ควรจะเลือกการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักกระแทกอย่างเช่นการวิ่งหรือการกระโดดเป็นต้นนะคะอันที่สองนั้นเราควรจะเตรียมอุปกรณ์ในการออกกำลังกายให้พร้อมนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่ป้องกันในการที่จะเกิดการบาดเจ็บต่อกระดูกกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราจะไปเดินหรือว่าไปวิ่งนั้นรองเท้ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ควรจะใส่ให้เหมาะสมบ้านเราเองนั้นอากาศร้อนการใส่เสื้อผ้าที่มีการระบายอย่างดีนั้นก็จะช่วยเช่นเดียวกันนะคะ
ฟังจากคลิปลดความอ้วนอย่างถูกวิธี พี่วีว่าการแสดงออกข้อใดแสดงให้เห็นว่าใช้ประโยชน์จากการฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. ลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว 2. ลดอาหารหวานมันและขยันออกกำลังกาย
คำตอบคือ 2. ลดอาหารหวานมัน และขยันออกกำลังกาย
ดูรูปภาพกันแล้ว ข้อใดแสดงถึงมารยาทที่ดีในการฟังและการดู 1. คุยโทรศัพท์ขณะนั่งประชุม 2. ฟังและจดบันทึกขณะเข้าร่วมการอบรม
คำตอบคือ 2. ฟังและจดบันทึกขณะเข้าร่วมการอบรม